หลังจากที่กลุ่มพาราเบลัมได้ต่อสู้ครั้งที่สองมาสักพักหนึ่งแล้ว และตอนนี้ก็จะเป็นศึกครั้งที่สามของพวกเขา การลอบโจมตีด้วยหอกของกอโปรก็สำเร็จไปได้ด้วยดี หัวหน้ากลุ่มของพวกมนุษย์ตายในทีเดียว และหอกสีชาตินั้นยังสามารถจัดการทหารในระยะหนึ่งร้อยเมตรทั้งหมดได้ในทีเดียวอีกด้วย การต่อสู้ได้จบลงเพียงไม่นาน ในวันต่อมากอโปรได้พาสาวๆที่เป็นมนุษย์มายังหมู่บ้านเอล ถึงมันจะมีเสียงซุบซิบนินทาจากพวกเอลว่าทำไมพวกมนุษย์ถึงมาที่นี่ได้ แต่สำหรับหัวหน้าเอลแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลละครับ เขาได้จัดเตรียมข้าวปลาอาหารมาเสิร์ฟที่ภารกิจขับไล่พวกมนุษย์สำเร็จไปได้ทุกครั้ง แต่การต่อสู้น่ะจะให้สู้ยืดเยื้อไปก็ไม่ส่งผลดีซะด้วย หัวหน้าเอลเลยอยากจะส่งกลุ่มคนยอดฝีมือไปกับกอบโลด้วย กอบโลก็ไม่ได้ว่าอะไรล่ะครับ เพราะว่าผู้ว่าจ้างต้องการแบบนั้น พวกเขาจึงได้ปรับแผนการโจมตีกันใหม่ และกอบโลก็ได้เดินทางกลับบ้านหลังจากที่คุยภารกิจกันเสร็จแต่ระหว่างทางสาวอัศวินได้บอกกับกอบโลว่าเธอนั้นมอบความจงรักภักดีให้กับกอบโลแล้ว แต่ว่าเธอก็อยากจะทำหน้าที่ของอาณาจักรในฐานะขุนนางให้สำเร็จด้วยเช่นกัน เธอจึงได้ขอยารักษาโรคกับกอบโลเพื่อที่จะนำไปให้เจ้าหญิง กอบโลจึงได้ขอเก็บเรื่องนี้ไปคิดดูก่อน แต่ว่าคำตอบนั้นมันก็ไม่ทำให้สาวอัศวินนั้นผิดหวังแน่ๆ กอบโลได้รับปากไป และพอเช้าวันต่อมาพวกกลุ่มพาราเบลัมก็ได้เตรียมทำตามแผน แต่ในวันนี้ทหารของพวกมนุษย์ก็ยังเฝ้าระวังกันอย่างหนาแน่น มีราวๆทั้งหมด สองพัน คนกันเลยทีเดียว ส่วนกลุ่มพาราเบลัมรวมกับพวกกลุ่มเอลแล้วมีประมาณ หกร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น จะให้บุกไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็ตายยังเฉียดแน่นอน และเมื่อวานร่างแยกของกอบโลเองก็ได้ยินมาอีกว่าลูกาออเดนนั้นจะมาด้วย เจ้านั่นจากที่ฟังพวกทหารพูดน่าจะมีความเก่งมากเลยทีเดียว เพราะว่าเขาเป็นถึงวีรบุรุษหนึ่งในแปดยอดอัศวิน ลูกาออเดน คือกลุ่มที่แข็งแกร่งทั้งแปดที่ได้รับพรคุ้มครองของเทพมาเหมือนกับพวกกอบโล ถึงอย่างนั้นกอบโลก็อยากจะเจอเหมือนกันละครับว่าจะมีดีสักแค่ไหน พร้อมกับจะรับประทานเลยทีเดียว กอบโลได้เรียกทหารเงาออกมาในทันที กอบมีจะได้เห็นก็ถามว่าจะเรียกพวกทหารเงาที่เป็นโครงกระดูกออกมาตอนนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นมันก็จะหายไป แต่กอบโลได้บอกว่าครั้งนี้นะมันจะไม่เหมือนครั้งก่อนๆ และเขาก็จะเป็นคนไปถล่มศูนย์กลางของพวกมนุษย์เอง การบุกได้เริ่มต้นขึ้น พวกทหารเงากระดูกของกอบโลได้บุกโจมตีพวกมนุษย์ทันที จำนวนโครงกระดูกนั้นก็เยอะพอสมควร อีกทั้งยังแข็งแกร่งอีกด้วย ถ้าระดับทหารธรรมดาก็บอกเลยว่าตึงมือเอาเรื่อง พวกมนุษย์นั้นได้ทำการแค่ยื้อเวลารอพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น และก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ละครับ พอพระอาทิตย์เริ่มสาดแสงส่องมา พวกโครงกระดูกก็หยุดชะงักเคลื่อนไหวและสลายไปบางส่วน แต่พอกอบโลได้ใช้เลือดของเขามาปกคลุมทับร่างกายเพื่อให้เป็นเกราะเอาไว้ พวกโครงกระดูกก็ไม่ได้อ่อนแอลงเลยแม้สักนิดเดียว กลับกันแล้วยังแข็งแกร่งมากขึ้นอีกด้วย พวกมนุษย์เองก็รับงานกันหนักมากขึ้น ดูยังไงยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะพวกกอบโลได้ ภาพได้ตัดมาที่เด็กคนหนึ่งที่กำลังบ่นมาตลอดทางว่าตัวเองนั้นไม่อยากที่จะเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้เลย แต่พอเด็กคนนี้มาถึงได้เห็นพลังของกอบโลแล้วก็ได้เปลี่ยนใจในทันที เออเจอของดีแล้วไง น่าสนุกดีแฮะ ในขณะเดียวกันกอบโลก็ได้จัดการพวกทหารไปจนหมด แต่ท้องมันก็เริ่มหิวขึ้นมาแล้วครับ เขาจึงได้เดินไปกินอสูรที่นอนตายอยู่ แต่ทันใดนั้นลูกาออเดนเดินเข้ามาแล้วบอกว่า ว่างไหมเอ่ย ถ้าว่างมาสู้กับผมหน่อยสิกอบโลที่เห็นก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะครับว่าเจ้านี่คือลูกาออเดน และก็ดูเหมือนว่าเจ้านี่ค่อนข้างจะมั่นใจในพลังของตัวเองซะด้วย ว่าจะสามารถเอาชนะกอบโลได้ง่ายๆ หลังจากลูกาออเดนได้แสดงพลังบางส่วนที่ได้รับพรคุ้มครองของเทพมา นั่นก็คือดวงตาที่เหมือนกับแมลงไม่มีผิดทุกอย่างที่ลูออการ์เดนทำมันเหมือนจะเป็นการที่เล่นของเด็กน้อยคนหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงพลังแล้วมันก็มีแรงกดดันที่เจ้านี่มีมันของแท้เลยล่ะครับลูออการ์เดนได้เอาอันเดโลออกมา มันเป็นแมลงที่เจ้านี่ใช้พลังคุ้มครองกับอาคมสร้างขึ้นมา พอสาดเข้าใส่พวกศพแล้ว พวกศพนั้นก็จะสามารถขยับและทำตามคำสั่งของลูกาออเดนได้ แต่มันแตกต่างจากพวกผีทั่วไปล่ะครับ เพราะว่าศพพวกนี้สามารถโดนแสงอาทิตย์ได้แล้วไม่เป็นอะไร และที่สำคัญ พวกที่เป็นวีรบุรุษได้ครอบครองพลังทหารถึงร้อยคนแล้วก็จะสามารถทำพลังนั้นให้แข็งแกร่งได้อีกด้วย พวกศพที่ลุกขึ้นมาจึงถูกให้เปลี่ยนเป็นพวกแมลงที่สมบูรณ์แบบ และแข็งแกร่งขึ้นจากเดิมอย่างมาก เจ้าลูกาเดนออเดนเรียกเป็นท่าพลังของตัวเองคืออันเดโลบาจิลาล่าพวกแมลงได้เข้าโจมตีใส่กอบโลทันที แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันละครับ พวกลูกกระจอกมันจะไปทำอะไรได้ ลูกาออเดนจึงได้ออกคำสั่งโจมตีโดยตรงกับพวกแมลง และการโจมตีนี้มันก็ไม่ได้มั่วซั่วเหมือนครั้งที่แล้ว ทุกการโจมตีต่อเนื่องมันส่งผลกับกอบโลสุดๆ ถึงกับทำให้กอบโลนั้นมีบาดแผลกันเลยทีเดียว พอลูกาออเดนเห็นว่าพวกแมลงนั้นมันสามารถทำอะไรกอบโลได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น จึงได้เรียกตะขาบที่มีขนาดใหญ่ออกมา และเจ้าตะขาบตัวนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงที่เรียกว่าอันชิม ตะขาบเข้าโจมตีกอบโลอย่างจัง เจ้าลูกาออเดนหัวเราะชอบใจอย่างสนุกสนาน ที่เป็นฝ่ายกระทำอยู่เพียงคนเดียวกอบโลเองก็เหมือนจะตกอยู่ในสถานะย่ำแย่แล้วล่ะครับ เพราะว่าเจ้าตะขาบตัวนี้ก็ไม่ได้ธรรมดาล่ะครับ มีดีกรีเป็น monster ที่ระบุเป็นภัยพิบัติกันเลยทีเดียว พิษของมันแค่กัดโดนแค่นิดหน่อย ก็สามารถทำลายอวัยวะภายในให้เป็นอัมพาตได้ เจ้าลูกาออเดนที่เห็นว่ากอบโลนั้นยังทนอยู่ได้ก็ตกใจไม่น้อยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคู่ต่อสู้คนอื่นก็น่าจะตายไปแล้ว และพิษนั้นได้เริ่มกระจายไปทั่วร่างของกอบโลเรื่อยๆ ภาพได้ตัดมาที่กอบมิ เธอสัมผัสได้ว่ากอบโลนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่สถานการณ์ที่เธอเจออยู่ข้างหน้านั้นศัตรูก็ตึงมือสุดๆเลยนะครับ เจ้าลูกาออเดนที่เห็นว่ากอบโลนั้นหมดสภาพไปแล้วก็คิดว่าตาย จึงได้ให้ตะขาบปล่อยกอบโล และจะนำกลับไปชำแหละชิ้นส่วน เพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นที่กอบโลนั้นได้รับพรอะไรจากเทพเจ้ามา แต่พอหันมาอีกทีเจ้าลูกาออเดนก็ต้องตกใจแหละครับ เพราะว่าศพมันหายไปกอบโลที่ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้โจมตีคืนบ้างทันที แต่ในการโจมตีธรรมดานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าลูกาออเดนได้ เพราะว่ามันหลบได้ทั้งหมด และก็ไม่รู้บรรยากาศไหน เจ้าลูกาออเดนนั้นมันได้ชวนกอบโลทำความรู้จักกันกอบโลก็ไม่ได้เล่นด้วยแหละครับ ส่วนเจ้าลูกาออเดนก็ไม่ได้สนใจแหละครับ ได้บอกว่าตัวเองน่ะชื่อฟิลิปโปเบลล็อกคาตา และอันดับของเจ้าหนี้ในประเทศคืออันดับที่ เจ็ด แต่กอบโลก็ขี้เกียจฟังล่ะครับเลยได้เข้าไปโจมตีฟิลิปโปทันทีทำให้ท่าไม้ตายที่หนึ่งที่เจ้านั่นเอาออกมาถูกทำลายไปแต่ฟิลิปโปก็สามารถเอาท่าไม้ตายที่สองมารับการโจมตีของกอบโลเอาไว้ได้แต่ท่านี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการกลายร่างแหละครับและยังสามารถทำให้ศพที่จิ้มไปเป็นแมลงได้ในทันทีอีกด้วยยิ่งคู่ต่อสู้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่กอบโลเองก็ยิ่งน้ำลายไหลแก๊กๆมากเท่านั้นเพราะว่าอยากจะกินเข้าไปล่ะครับถ้ากินเข้าไปแล้วจะได้พลังเทพๆมาอีกเพียบการต่อสู้ได้เริ่มต้นอีกครั้งแต่ในครั้งนี้ไม่มีใครโดนโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวแต่ผลัดกันโจมตีไปมากอบโลที่เห็นว่าฟิลิปโปได้บินในการต่อสู้มันก็ลำบากในการโจมตีของกอบโลซะด้วยจึงจะขอใช้เกาะแมลงบ้างเพราะว่าถ้าใช้เกาะนี้แล้วมันจะทำให้พลังป้องกันเพิ่มมากขึ้นแถมยังเรียกใช้งานปีกอีกได้ด้วยพวกเขาจึงได้ต่อสู้กันกลางอากาศแบบจัดเต็มส่วนทางกอบมิที่จัดการศัตรูเรียบร้อยแล้วก็รีบมุ่งหน้าไปหากอบโลทันทีเจ้าฟิลิปโปที่เห็นว่าการต่อสู้นี้มีแต่จะยืดเยื้อเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถเอาชนะกอบโลได้ง่ายๆแน่จึงคิดที่จะหนีไปก่อนฟิลิปโปได้ลอกคราบออกมาจากแมลงแล้วก็วิ่งหนีไปทันทีกอบโลที่เห็นแบบนั้นก็ไม่คิดจะให้หนีไปล่ะครับจึงได้ตามไปแต่แมลงที่เจ้าฟิลิปโปลอกคราบทิ้งเอาไว้มันได้เข้ามาขวางเอาไว้ซะก่อนพอกอบโลจัดการได้แล้วมันก็ทำให้ฟิลิปโปนั้นหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอยซะแล้วกอบโลได้สัญญากับตัวเองเลยล่ะครับว่าสักวันหนึ่งจะต้องแดกมันให้ได้เลยเจ้าฟิลิปโปนี่แต่ทันใดนั้นกอบมีก็ได้มาถึงอย่างไวเธอได้เข้ามากอดกอบโลด้วยความเป็นห่วงที่เห็นว่ากอบโลนั้นไม่เป็นอะไรเธอดีใจมากๆแต่ระหว่างที่กอบโลได้ต่อสู้กับฟิลิปโปกอบโลเองก็ได้ส่งร่างแยกบางส่วนเข้าไปยังป่าลึกของฐานศัตรูร่างแยกนั้นได้เข้ามาเต็นท์ของผู้บัญชาการจากทางด้านหลังโดยที่ผู้บัญชาการนั้นไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำเขาดูค่อนข้างที่จะตกใจมากๆแต่ร่างแยกของกอบโลที่มาในครั้งนี้ไม่ได้จะมาฆ่าห้ามหันกันแต่เป็นการมาบอกว่าเขานั้นไม่อยากที่จะต่อสู้ไปมากกว่านี้แล้วและจะให้ยาสูตรลับไปและขอให้ผู้บัญชาการสั่งทหารถอยทัพกลับไปจะได้ไหมโดยยาสูตรลับจะใส่ไว้ในกระเป๋าของเสื้อของผู้บัญชาการเอาไว้แล้วพอผู้บัญชาการล้วงเข้าไปก็เจอจริงๆแหละครับและเขาก็ค่อนข้างที่ตกใจเหมือนกันว่าตั้งแต่ตอนไหนกันเนี่ยร่างแยกได้บอกกับผู้บัญชาการว่าให้เอายาสูตรลับนี้ไปให้กับเจ้าหญิงที่กำลังป่วยอยู่และร่างแยกก็ได้หายไปพลังและแรงกดดันมันมากสุดๆเลยล่ะครับผู้บังคับบัญชาการเองก็ถึงกับเกร็งเหงื่อตกกันเลยทีเดียวพอร่างแยกหายไปแล้วผู้บัญชาการได้สั่งทหารให้ถอยทัพกลับเนื่องจากได้ยาสูตรลับมาแล้วแต่ทั้งหมดนั้นกอบโลก็ได้คิดเอาไว้แล้วเพราะว่าถ้าหากจัดการผู้บังคับบัญชาการที่เป็นจักรวรรดิไปก็ต้องมีจักรวรรดิคนใหม่เข้ามาโจมตีพวกเอลฟ์อย่างสุดกำลังอย่างแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นการต่อสู้ก็จะไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าเรายุติสงครามในครั้งนี้ทุกอย่างมันก็จะจบลงแต่ทางกอบโลเองก็ได้เฉลยมาจำนวนหนึ่งเช่นกันล่ะครับและพอมาเจอทหารฝั่งมนุษย์ที่กำลังบาดเจ็บและกำลังไปหาพวกพ้องอยู่กอบโลก็ได้ปล่อยไปและก็ได้บอกว่าสงครามมันจบลงแล้วไปหาพวกพ้องเถอะไม่จำเป็นต้องต่อสู้กันอีกต่อไป เพราะเขายังมีสิ่งที่จะต้องไปทำอีกนั่นก็คือ การเผาศพพวกพ้องที่ตายไปจากสงคราม และคนที่ตายไปนั้นก็มีพวกฮอบกอบลินหกคนฮอบกอบลิน mage สองคนกอบลินแปดคนโคโบสิบคน ผู้ชายเอลฟ์สี่คนรวมทั้งหมด สามสิบ คน พวกเขาเหล่านี้คือผู้เสียชีวิตในการต่อสู้ของกลุ่มพาราเบลัมบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ถึงแม้กอบโลเองจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ตาม แต่เขาได้สัญญากับพวกคนที่ตายไปว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในส่วนของเขา เพื่อคนพวกที่ตายไปอย่างแน่นอน และตอนที่ เจ็ด ก็ได้จบลงไปแล้วครับ ทางพวกมนุษย์ที่ได้ยาไปนั้นจะยอมยุติสงครามไปได้ง่าย ๆ หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามกันในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบาย